รู้ธรรม Podcast ยิ่งคุณรู้ธรรมมากเท่าไหร่ ยิ่งเข้าใกล้ทางพ้นทุกข์มากเท่านั้น วันนี้เราก็จะมาอยู่กับหัวข้อที่ว่า การใช้คำบริกรรมในการทำสมาธิเป็นฌานหรือไม่ หลายคนอาจเคยสงสัยว่าเหตุใดบางท่านจึงสอนให้ใช้คำภาวนา ไม่ว่าจะเป็นคำภาวนาว่าพุทโธ สัมมาอรหัง หรือคำภาวนาใดๆก็ตาม ขณะที่บางท่านกลับบอกว่าไม่ควรทำ แล้วแท้จริงแล้วคำบริกรรมเหล่านี้มีผลอย่างไร และหากยึดถือเป็นแนวปฏิบัติจะสามารถนำไปสู่ฌานได้หรือไม่ ประเด็นนี้มีรายละเอียดที่ลึกซึ้งกว่าที่หลายท่านคาดคิดค่ะและคำตอบของเรื่องนี้อาจทำให้ใครหลายคนต้องฉุกคิดใหม่ ฟ้าขอเชิญชวนทุกท่านเปิดใจรับฟังให้จบก่อนตัดสินใจ เพราะเนื้อหาทั้งหมดอ้างอิงจากพระพุทธพจน์และหลักความเป็นจริงที่พิสูจน์ได้ค่ะ เรามาเริ่มกับคำถามที่ว่าการใช้คำบริกรรมในการทำสมาธิ เช่นคำว่าพุทโธ สามารถเป็นฌานได้หรือไม่ ก่อนอื่นเรามาพิจารณาตามพระสูตรที่กล่าวถึงการเข้าฌานขั้นต้นกันก่อน ในพระไตรปิฎกพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า เธอครั้นละนิวรณ์ห้าประการ อันเป็นเครื่องทำใจให้เศร้าหมอง ทำปัญญาให้ถอยกำลังนี้ได้แล้ว จึงสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรม เข้าปฐมฌาน มีวิตก มีวิจารมีปิติและสุขเกิดแต่วิเวกอยู่ หากพิจารณาตามพระสูตรนี้ จะเห็นว่าการเข้าปฐมฌานต้องเริ่มจากการละนิวรณ์ห้า และต้องมีองค์ประกอบของวิตก วิจารปิติและสุข ซึ่งหากการภาวนาโดยการใช้คำบริกรรมพุทโธ หรือคำบริกรรมอื่นสามารถช่วยละนิวรณ์ห้าได้จริง ก็นับว่าเป็นสมถะที่สามารถนำไปสู่ปฐมฌานได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม มีประเด็นสำคัญที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติม อย่างแรกเลยก็คือ ถึงแม้ว่าการใช้คำบริกรรมจะสามารถทำให้เกิดสมาธิได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่านั่นไม่ใช่คำสอนของพระพุทธองค์ และพระพุทธองค์ไม่เคยทรงสอนให้ใช้คำบริกรรมในการทำสมาธิค่ะ อย่างในกรณีของพระจุลปันถกที่ท่องระโชหรนังนั้น แท้จริงเป็นเพียงคาถาสุภาษิตของพระจุลปันถกเถระ ไม่ใช่คำตรัสของพระพุทธองค์ และไม่มีหลักฐานว่าพระพุทธองค์ทรงรองรับคำกล่าวนั้นแต่อย่างใดค่ะ ทำให้เรื่องนี้ไม่ได้มีน้ำหนักมากพอที่จะนำมาแย้งได้เลย นอกจากนี้แม้คำบริกรรมพุทโธ จะไม่ใช่กามวิตกและไม่ใช่อกุศลธรรมแต่หากยังละนิวรณ์ห้าไม่ได้หรือยังไม่มีสติที่ตั้งมั่นไม่มีสัมปชัญญะและยังไม่บรรลุปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกก็ยังไม่ใช่ปฐมฌานค่ะและถึงแม้จะบรรลุปฐมฌานได้ด้วยการใช้คำบริกรรมแต่หากยังคงมีคำบริกรรมอยู่นั่นก็เป็นวิตกวิจารและไม่อาจเข้าสู่ทุติยฌานได้เนื่องจากทุติยฌานเป็นระดับสมาธิที่สงบจากวิตกวิจารไปแล้วนั่นเองค่ะหากคิดว่าใช้คำบริกรรมไปเรื่อยๆแล้วคำบริกรรมจะเลือนลางและหายไปเองต้องพิจารณาให้ดีว่าการเลือนลางของคำบริกรรมนั้นเกิดจากความเพลินหรือไม่คล้ายกับที่ฟ้าเคยยกตัวอย่างไปในเรื่องของการไม่มีสติในการวิตกวิจารเช่นหากเรานับเลขจากหนึ่งถึงหนึ่งร้อยแล้วเกิดความเพลินจนลืมว่านับถึงไหนหรือบางช่วงนับไปตามความเคยชินจนขาดการรับรู้แล้วมารู้สึกตัวอีกทีที่ตัวเลขอื่นการใช้คำบริกรรมก็เช่นเดียวกันค่ะหากคำบริกรรมเลือนลางจนหายไปแล้วมารู้สึกตัวถึงคำบริกรรมนั้นในภายหลังนั่นอาจไม่ได้หมายถึงการเข้าฌานที่ลึกขึ้นแต่อาจเป็นเพราะสติเลือนลางจากความเพลินในการใช้คำบริกรรมค่ะหลายท่านอาจรู้สึกว่าหากไม่ใช้คำบริกรรมก็จะไม่สามารถทำสมาธิได้เลยเพราะไม่รู้จะตั้งมั่นที่ตรงไหนลมหายใจก็รู้ยากบ้างก็บอกว่าอึดอัดการตั้งมั่นในเวทนาหรือจิตยิ่งแล้วเลยเพราะคิดว่าตนไม่ได้เก่งในสมาธิขนาดนั้นแต่แท้จริงแล้วเราสามารถใช้วิตกวิจารในธรรมของพระพุทธองค์ได้ค่ะเช่นการพิจารณาว่ารูปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาหรือแม้แต่การท่องคำสอนของพระพุทธองค์แทนการใช้คำบริกรรมของสาวกหรือชนเหล่าอื่นก็ยังดีกว่าเพราะทุกคำสอนของพระพุทธองค์นั้นเป็นกุศลวิตกที่นำไปสู่ปัญญาและสามารถเป็นได้ทั้งสมถะและวิปัสสนาแตกต่างจากการใช้คำบริกรรมที่เป็นได้เพียงแค่สมถะและไม่ทำให้เกิดปัญญารู้เห็นตามที่เป็นจริงค่ะบางท่านอาจกล่าวว่าการภาวนาพุทโธเป็นพุทธานุสติแต่แท้จริงแล้วการระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้ามิได้จำเป็นจะต้องใช้คำภาวนาใดๆเลยและมิใช่การท่องคำซ้ำๆโดยปราศจากสติเพราะหากเผลอเพลิดเพลินไปกับการท่องโดยไม่ได้มีใจพิจารณาถึงคุณของพระพุทธองค์ตามความเป็นจริงก็ไม่อาจเรียกได้ว่ากำลังเจริญพุทธานุสติค่ะนอกจากนี้การใช้คำบริกรรมไม่ว่าจะเป็นคำบริกรรมว่าพุทโธหรือคำบริกรรมใดๆก็ตามนั่นเป็นการดูถูกอินทรีย์ของตนเองค่ะเพราะนั่นกำลังแสดงให้เห็นว่ามีความคิดที่ว่าตนไม่สามารถปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าได้โดยตรงและต้องอาศัยหลักปฏิบัติของสาวกหรือชนเหล่าอื่นก่อนแอดมินเองก่อนที่จะมาเจอคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เคยใช้คำบริกรรมพุทโธ ในการทำสมาธิมาก่อนเช่นกันค่ะ แต่พบว่าสมาธิพัฒนาได้น้อยมาก จนกระทั่งรู้จักคำสอนของพระศาสดา และเปลี่ยนมาปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธเจ้าโดยตรง สมาธิจึงพัฒนาอย่างเห็นได้ชัดขึ้น การใช้คำบริกรรมเป็นการดูถูกอินทรีย์ของตนเองโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะเราไม่รู้ว่าชาติก่อนๆ เรามีการสั่งสมสุตตะและปฏิบัติธรรมมามากน้อยแค่ไหน หากเลือกปฏิบัติตามแนวทางของสาวกที่แต่งขึ้นใหม่ อาจเป็นการปิดกั้นศักยภาพของตนเองก็เป็นได้ค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆในกรณีที่เด็กน้อยที่เกิดมาเป็นมนุษย์แต่ในชาติก่อนเขาได้บรรลุโสดาบันแล้ว มีศีลบริบูรณ์ มีปัญญาและสมาธิพอประมาณ หากมีผู้มาสอนให้เขาทำสมาธิโดยใช้คำบริกรรมพุทโธ นั่นก็จะเป็นการชี้นำที่ไม่สอดคล้องกับอินทรีย์ของเขา ซึ่งหากเมื่อเขาปฏิบัติตาม และทำสมาธิโดยใช้คำบริกรรมพุทโธ ก็อาจจะทำให้ไม่ได้พัฒนาสมาธิตามศักยภาพที่แท้จริงของเขาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว หากเราจะไปสอนใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเด็ก วัยรุ่น วัยกลางคน วัยชรา หรือแม้แต่ผู้ป่วยติดเตียง เราควรสอนพวกเขาตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรง เพื่อให้เขาได้เห็นแนวทางที่ถูกต้องที่สุด เราควรชี้ทางที่ถูกให้เขา ไม่ว่าเขาจะเลือกเดินเส้นทางใดก็ตาม เพราะหากเราแนะนำผิดตั้งแต่แรก พวกเขาอาจเข้าใจผิดว่าทางที่เราชี้ให้นั้น คือเส้นทางที่ไปสู่เป้าหมาย ทั้งที่จริงแล้วอาจเป็นทางอ้อม หรือทางที่ไม่ถูกต้อง ส่งผลให้พวกเขาไปถึงเป้าหมายช้าลง หรืออาจไปไม่ถึงเป้าหมายเลยก็ได้ ดังนั้นผู้ปฏิบัติทั้งหลาย โปรดอย่าได้ดูถูกอินทรีย์ของตนเอง และผู้สอนทั้งหลายก็อย่าได้ดูถูกอินทรีย์ของผู้อื่น ด้วยการให้ปฏิบัติตามแนวทางของสาวก แทนที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยนะคะ หากเวลาในชีวิตเหลือน้อย บางท่านอาจคิดว่าให้ใช้คำบริกรรมพุทโธไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่ไปอบาย เพราะอย่างน้อยก็ให้จิตเกาะอยู่กับสิ่งที่ดี แทนที่จะเผลอมีสติหลงลืม แล้วไปสู่ทุคติ แต่อย่าลืมว่าแม้เทวดาเอง หากไม่ใช่อริยสาวกผู้ได้สดับก็ยังสามารถลงทุคติได้ เมื่อสิ้นอายุจากภพนั้น หากทำสมาธิไม่ได้ จำพระสูตรยาวๆไม่ได้ ใคร่ควรทำก็ไม่เก่ง แทนที่จะใช้คำภาวนาของสาวก ซึ่งเป็นคำแต่งใหม่ ก็ให้เปลี่ยนมาวิตกวิจารณ์ใดๆ ที่เป็นพระพุทธพจน์ ในประโยคสั้นๆ นั่นก็ยังดีกว่าค่ะ ยกตัวอย่างเช่น จากที่เคยใช้คำบริกรรมว่าพุทโธ ก็เปลี่ยนเป็นการวิตกวิจารณ์ด้วยประโยคที่ว่า ละนันทิ จิตหลุดพ้น หรืออาจจะวิตกวิจารณ์ว่า อุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ คำสอนของพระพุทธองค์ในประโยคสั้นๆ มีอยู่มากมาย เป็นคำสอนที่ล้วนเป็นไปเพื่อความเข้าใจ และสามารถนำไปพิจารณาธรรมได้จริง การรู้ทั่วถึงธรรมนั้น แม้เพียงบทเดียว ความรู้นั้นก็พึงเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เขาสิ้นกาลนาน สุดท้ายนี้ แอดมินไม่อยากให้กล่าวโทษใครเลยในเรื่องนี้ ทุกคนมีกรรมเป็นของตน และเราทุกคนต่างต้องปฏิบัติเพื่อคลายโมหะ หรือความหลงที่ยึดมั่นว่ามีความเป็นตัวตนอยู่เช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ว่าใครจะสอนผิด สอนถูก ปฏิบัติผิด หรือปฏิบัติถูกอย่างไร เราก็ไม่ควรที่จะไปว่ากล่าว หรือตำหนิติเตียนใดๆ เพราะทั้งหมดนั้นล้วนเป็นกรรมของตน และกรรมย่อมมีวิบากเสมอ ตราบใดที่ยังละวางความเป็นตัวตนในขันธ์ทั้งห้าไม่ได้ อย่างไรก็ตาม การเลือกศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ถือเป็นทางที่ตรงและปลอดภัยที่สุด ไม่ว่าใครจะสอนอย่างไร ขอให้นำหลักกาลามสูตรมาใช้ และพิจารณาว่านั่นเป็นสิ่งที่ตรงกับคำสอนที่พระพุทธเจ้าเคยสอนไว้หรือไม่ หากเป็นสิ่งที่ไม่ตรง ไม่สามารถหาอ้างอิงได้ ก็ให้วางความเห็นนั้น และหากนั่นเป็นสิ่งที่ตรงควรชอบ ก็ให้นำสิ่งนั้นน้อมเข้ามาปฏิบัติ และพิจารณาตามความเป็นจริง และหากมีแนวทางปฏิบัติให้ท่านต้องเลือก ระหว่างแนวทางของสาวกที่ง่าย กับแนวทางของพระพุทธเจ้าที่อาจยากขึ้นมาบ้าง ขอให้ท่านเลือกปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์นะคะ เพราะพระพุทธองค์ทรงสอนแต่สิ่งที่เป็นไปเพื่อพ้นจากทุกข์ ไม่มีสิ่งใดที่ไม่ดีเลย และเป็นความจริงที่พวกเราทั้งหลายสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตนเองค่ะ สำหรับวันนี้ฟ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีสติระลึกรู้อยู่กับปัจจุบัน รู้ธรรม Podcast สวัสดีค่ะ